สวัสดีจ้า วันนี้แม่ก็จะมาทำแกงจืดต้นอ่อนทานตะวันนะคะ แม่ก็จะใส่รสดี ใส่เกลือ แล้วก็ใส่รากผักชีไปนะ แล้วก็จะใส่หมูสับเข้าไปค่ะ หมูสับเนี่ยแม่จะใส่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เด็กๆจะได้ทานง่ายค่ะ วันนี้เป็นกับข้าวสำหรับเด็กๆโดยเฉพาะค่ะ แต่แม่ก็จะรอกินกับข้าวเหลือของลูกนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าวันนี้เด็กๆจะชอบไหมนะคะ แม่จะใช้ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ต้มไม่นานค่ะ ประมาณ 3-4 นาทีนะคะ ก็ปรุงรสด้วยเกลือเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เมื่อผักสุกแล้วแม่ก็ปิดไฟนะคะ ไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากมายเลยค่ะ แล้วก็มาทำไข่เจียวใส่ต้นหอมค่ะ ไข่เจียวของแม่นะคะ ก็จะใส่แค่ซอสจีนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าไข่เจียวจะสุกค่ะ วันนี้ก็จะมีอาหาร 3 อย่างนะคะ หลังจากทำไข่เจียวเสร็จแล้วเนี่ย แม่ก็จะมาทำลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาของแม่เนี่ยก็จะมาทอดใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้ไฟประมาณ 200 องศานะคะ แล้วก็ ระยะเวลาประมาณ 4 นาทีถึง 5 นาทีค่ะ แล้วจากนั้นกลับข้างอีกครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ หลังจากลูกชิ้นสุกแล้วเนี่ยแม่ก็จะเอามาจัดใส่จานนะคะ ก็จะเสิร์ฟข้าวสวยนะ วันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ วันนี้จะไม่ได้ทานข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวมันปูนะคะ ช่วงนี้ก็ทานเป็นข้าวหอมมะลิไปก่อนค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นได้ที่แล้วนะคะ ก็จัดเสิร์ฟให้กับเด็กๆค่ะ คนละ 5 ลูกนะคะ หวังว่าคงจะอิ่มนะคะ แล้วก็ไข่เจียวเนี่ยแม่จะใช้ไข่ประมาณเบอร์ 1 หรือไม่ก็เบอร์ 0 นะคะ 3 ฟอง ทำแต่ละครั้งให้กับเด็กๆทานค่ะ หลังจากนั้นก็จัดเสิร์ฟให้กับเด็กๆค่ะ น้ำซุปแม่ทำง่ายมากๆเลย แต่ว่าคืออยากจะบอกว่าเด็กๆชอบมากเลย ใส่แค่รสดีแล้วก็เกลือนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เด็กๆทานค่ะ น้องในตั้นชอบยอดอ่อนทานตะวันมากๆเลย ทานไปหมดถ้วยเลยค่ะ แล้วก็พี่นาตาเนี่ยเติมจนหมดหม้อนะ แม่ก็เลยไม่ได้ทานกับข้าวเหลือลูกเลยวันนี้ ลูกทานอร่อยมากนะคะ แม่เห็นลูกชอบกินแบบนี้ก็มีความสุขในการทำแล้วค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ แล้วพบกันได้ใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ